3 ของขวัญที่คนรักต้องปลื้ม สวัสดีค่ะ อยู่กับฮิเดโกะนะคะ ในรายการ Lifelong Beauty with Carebeau เปิดมาด้วยธีมสีชมพูขนาดนี้ เชื่อว่าคงไม่มีใครไม่รู้ว่าเดือนนี้เนี่ยมันคือเดือนแห่งความรักเดือนแห่งวันวาเลนไทน์นั่นเอง เอาละค่ะ ขอเข้าสู่หัวข้อที่เราเกริ่นไปเลย 3 ของขวัญที่คนรักต้องปลื้มมีอะไรกันบ้าง ไปดูกัน 1. ดอกกุหลาบหรือว่าช่อดอกไม้น่ารักน่ารัก เป็นการบอกรักวิธีคลาสสิกสุดๆ บอกความหมายแทนใจเราไปเลย 2. Accessory เครื่องประดับหรือว่ากระเป๋า อันนี้เนี่ยก็คือเพิ่มความเป็นตัวแม่ตัวมัมให้คนที่เรารัก สร้างความมั่นใจไปอีกหนึ่งโดและอันที่ 3 เครื่องสำอางหรือว่าสกินแคร์ดูแลตั้งแต่ผมจรดปลายเท้าเรียกได้ว่าดูแลทั่วทั้งร่างกายกันไปเลย รับรองว่า 3 ไอเดียของขวัญนนี้ คนรับเนี่ยต้องถูกอกถูกใจไม่ fail ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เชื่อฮีและตอนนี้ฮีก็อยู่กับ carebeau Set Keratin ที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องได้ยินคำว่าเคราตินเคราตินเคราตินเป็นที่ยอดนิยมอย่างมาก ว่าแต่รู้กันหรือเปล่าว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเคราตินมันคืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าอยากรู้ R&D มีคำตอบ
สวัสดีค่ะ ใบบัว R&D จาก carebeau ค่ะ ค่ะ เคราตินก็คือเส้นใยโปรตีนที่มีอยู่ในเส้นผมของเรานะคะ โดยในเส้นผมจะมีเคราตินอยู่ถึง 90% ค่ะ และถ้าเส้นผมของเรามีการโดนความร้อนหรือผ่านการทำสี จะทำให้โครงสร้างของเคราตินในเส้นผมมีการเสื่อมสภาพ และเป็นปัญหาของผมเสีย ผมแห้งแตกปลายชี้ฟูค่ะ
ต้องบอกว่าทุกวันนี้สาวๆ อย่างเราเนี่ยออกไปข้างนอกเจอมลภาวะฝุ่นควันทำให้ต้องมานั่งสระผมไดร์ผมทุกวัน ผมก็จะเจอความร้อนตลอดทำให้ผมแห้งเสีย ไม่เงางาม ดังนั้นเนี่ยเคราตินจึงเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลย ที่จะมาช่วยทำให้ผมของเราเนี่ยกลับมาสวยเหมือนเดิม และตอนนี้ฮีก็อยู่กับ carebeau Set Keratin เซตนี้นะคะใช้สารสกัดจากขนแกะที่นำเข้าจากอเมริกา มีเคราตินขนาดเล็กมาก 2,500 เดลตัน ต้องบอกว่ามันเป็นโมเลกุลที่เล็กมากๆ ทำให้สามารถแทรกซึมเข้าสู่เส้นผมเราได้เป็นอย่างดี ที่มาพร้อมกับโปรวิตามิน B5 และ jojoba oil มาช่วยดูแลเส้นผมของเราให้สวยเงางาม มาครบเซตทั้งสระหมักฉีดรูปแบบนี้ ปังไม่ไหว carebeau Set Keratin แล้วเซตนี้มันใช้ยังไงใช้ยากไหมบอกเลยว่ามีแค่ 4 step ง่ายๆ เดี๋ยวฮิไปใช้ให้ดู ขั้นตอนที่ 1 เริ่มง่ายๆ ด้วย carebeau เคราตินแชมพูตัวนี้เลยค่ะ ก็คือเราจะสระผมด้วยเจ้าแชมพูตัวนี้นั่นเองนะคะ ขณะที่ผมเปียกนะคะ เราจะใช้ตัวนี้สระผมเลย แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเราทำให้ดูเฉยๆนะ จริงๆทุกคนต้องไปสระในห้องน้ำอันนี้ก็คือน้ำเนี่ยเปียกผมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสระกันตรงนี้เลยสระแล้วก็นวดให้ทั่วหนังศีรษะไปเลยนะคะ อย่างอันนี้ และขั้นตอนที่ 2 กับ Hair Treatment Keratin ตัวนี้ จากที่เราสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เปิดฝานะคะ ควักเนื้อครีมออกมาไว้บนฝ่ามือของเราแบบนี้ แล้วเราก็ทำการชโลมหมักผมไปได้เลย แนะนำให้เน้นนวดที่ปลายผมนะคะ เพื่อให้เนื้อครีมเนี่ยซึมเข้าสู่ผมของเราค่ะ จากนั้นนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีเท่านั้น และขั้นตอนที่ 3 กับ carebeau Leave On Hair Keratin Spray หลังจากเราเนี่ยสระผมแล้วก็เช็ดผมให้หมาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาฉีดลงบนเส้นผมก่อนที่เราเนี่ยจะทำการไดร์การหนีบหรือว่าจัดแต่งทรงผมนั่นเอง ฉีดนะคะ ฉีดให้ทั่วเป็นการ protect นะคะ ความร้อนจากการไดร์ผมนั่นเอง แล้วก็จะช่วยให้ผมเนี่ยเงางามขึ้นอีกด้วย และขั้นตอนที่ 4 กับ carebeau Hair Serum Keratin วิธีใช้ก็ง่ายมากๆ แค่ลูบเท่านั้น เราก็กดปั๊มนะคะอยู่ที่ 2-3 ปั๊ม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำมาลูบบนผมได้เลย มันซึมเข้าสู่เส้นผมแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ทาดา และนี่ก็คือผลลัพธ์นะคะ ผมเนี่ยมันนุ่มลื่นชุ่มชื้นแล้วก็เงางามดุจเคลือบแก้วอย่างที่เขาเคลมไว้จริงๆ แต่ถ้าถามว่าเฮ้ยใครเหมาะกับเซตนี้บ้าง ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับทุกคนเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ทำสีผมฟอกสีผมยืดดัดแนะนำมากๆ ต้องไปลอง แล้วทำไมเคราตินถึงยิ่งเหมาะกับคนทำสีดัดยืดผม เพราะว่าการที่เราเนี่ยทำสีดัดผมยืดผมรวมไปถึงการมัดผมเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยทำให้เคราตินที่มีในธรรมชาติของผมเราเนี่ยมันละลายหายไป หรือว่าลดน้อยลงนั่นเอง ส่งผลทำให้ผมของเราเนี่ยหยาบกระด้าง ชี้ฟู ไม่นุ่มลื่น ไม่เงางามเหมือนเดิม บางคนเนี่ยผมอาจจะบางร่วงขาดง่ายได้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องเติมเคราตินเข้าไปเพื่อทดแทนเคราตินที่มันหายไปนั่นเอง เพื่อคงสภาพให้ผมของเราเนี่ยนุ่มลื่นเงางาม ดุจเคลือบแก้วตลอดไปนั่นเอง พิเศษสุดๆ เอาใจเดือนแห่งความรัก carebeau จัดให้นี่เลย carebeau Keratin of Love Set บอกเลยว่า Limited Edition สุดๆ มีจำนวนจำกัดด้วยนะ นี่แหละของขวัญวันวาเลนไทน์ของฮิ อยากได้กันแล้วใช่ไหม ต้องรีบจัดกันเลยนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วมีไอเดียของขวัญอะไรสำหรับวาเลนไทน์อยากแนะนำสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ หรือใครเห็นเซตนี้แล้วอยากจะได้อยากจะเป็นเจ้าของก็รีบจับจองกันมาได้เลย และวันนี้ฮีต้องขอตัวไปก่อนนะคะสำหรับ week หน้าจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆ ต้องกดติดตามกันเอาไว้ Lifelong Beauty with carebeau เพราะทุกเรื่องราวคือความสวยงามตลอดไป